เมื่อเหล่าศิลปินคนดังไม่ปลื้มกับการจำลองเสียงของพวกเขาด้วย AI ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า AI นั้นได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงอย่างเป็นวงกว้าง ยิ่งโดยเฉพาะกับวงการศิลปะและเหล่านักสร้างสรรค์ พวกเขาต่างกังวลว่าเทคโนโลยีนี้จะมาแย่งงานของพวกเขา หรือลอกเลียนแบบงานของพวกเขาหรือไม่ และนั่นก็รวมไปถึงเหล่านักร้องและศิลปินนักทำเพลงเช่นเดียวกัน เพราะในปัจจุบันถ้าเราปัดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เราจะเคยได้ยินเสียงคล้ายกับศิลปินชื่อดังร้องเพลง cover ของศิลปินอีกคนด้วยเสียงของ AI หรือบ้างก็ได้ยินเสียงของศิลปินที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะชื่นชอบ แต่ในอีกมุมหนึ่งนักร้องที่มีชีวิตอยู่ พวกเขาจะคิดเห็นยังไง
You run me and you give me life, and that's why night after night. You run me and you give me life, and that's why night after night. With a face when I love my baby. You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see the shade. Switch on my side, I take any lane. Give me life, and that's why night after night I'll be loving you right. Thursday, Friday, 7 days a week, every hour, every minute.
โดยศิลปินสาวแห่งยุคอย่างเซลีนาโกเมสเพิ่งออกมาเปิดเผยว่า เธอนั้นรู้สึกกลัวในคอมเมนต์ของโพสต์อินสตาแกรมหนึ่งที่ได้เป็นวิดีโอเสียงของ AI ซึ่งเป็นเสียง AI ที่คล้ายเธอได้ร้องเพลง Stay Boy ของ The Weeknd ซึ่งหลังจากที่เธอคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์ทั้งบอกว่าเธอควรฟ้องแอปพลิเคชัน AI ดัดแปลงเสียงเหล่านี้ แต่บางคนก็บอกว่าถ้างั้นเธอก็ต้องร้องเพลง cover เพลงนี้จริงๆได้แล้ว เพราะมันเพราะและน่าฟังมาก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเธอก็คงไม่ประทับใจกับการดัดแปลงเสียงของเธอแน่ๆในขณะที่ฮันนี้จากวง NewJeans เธอก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เพราะเมื่อไม่นานมานี้ได้มีแฟนคลับไปถามเธอในไลฟ์สดอินสตาแกรมว่าเคยได้ยินเสียง AI ของตัวเองหรือเปล่า เธอก็ตอบไปแบบยิ้มๆว่าเห็นเยอะมากๆค่ะ เยอะสุดๆ ขอบอกเลยนะคะ มันเหมือนเสียงของฉันมากๆ เหมือนในจุดที่ว่าฉันคงไม่ต้องร้องเพลงอีกแล้วละมั้ง ซึ่งแม้ว่าเธอจะตอบแบบติดตลก แต่มันก็ชวนคิดได้ว่าศิลปินอาจจะมีความกังวลเล็กๆ ว่าเสียง AI เหล่านี้อาจจะคล้ายเสียงพวกเขามาก จนพวกเขาคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเพลงหรือร้องเพลงอีกต่อไป ในทางเดียวกันศิลปินสาวอย่างจอนโซมี เธอก็ได้ออกมาถ่ายคลิป reaction เพลงเซเว่นจองกุกที่เป็นเสียงจำลองของเธอ พร้อมกับแคปชั่นว่านี่มันบ้าไปแล้วอะไรกันเนี่ย แถมเธอก็ยังมาร้องเพลงนี้ด้วยเสียงของเธอเอง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอร้องเพลงนี้แล้วมันจะได้แบบนี้ต่างหาก งานนี้ต้องบอกเลยว่าศิลปินหลายๆ คนดูจะไม่ค่อยปลื้มกับเจ้าของเสียง AI นี้สักเท่าไหร่ มิหนำซ้ำ AI พวกนี้อาจถูกนำไปทำอะไรอย่างอื่นที่ทำให้พวกเขาเสียหายก็เป็นได้ ดังนั้นไม่ว่ามันจะเหมือนหรือเป็นเพลงเพราะๆน่าฟังแค่ไหน เราก็ไม่ควรลืมและต้องคำนึงด้วยว่า ถ้าหากเราเป็นศิลปินที่มีชีวิตอยู่แล้วได้ยินเสียงตัวเองที่ทำจากคอมพิวเตอร์เหมือนกับเสียงของตัวเองแบบนั้นแทบจะ 100% ก็คงเป็นเรื่องที่น่ากลัวไม่ต่างกัน และสิ่งสำคัญที่สุด แม้เสียง AI จะทดแทนเสียงของศิลปินจริงๆได้ แต่นั่นคงไม่สามารถเทียบเคียงกับความรู้สึกที่ได้ฟังศิลปินเหล่านั้นร้องเพลงจริงๆอย่างแน่นอน